สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆและอาจารย์ที่รักนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ อันนี้ผมพานชัยหนุ่มนครพนม นะครับวันนี้ได้มาดูตาข่าย ดักนก นะครับไปลุ้นกันนะครับว่าจะหมานไหมนี่ครับ อันนี้จะเป็นเขาลูกดงสามกุกหลิวตัน นะครับไปลุ้นกันครับว่าจะหมานไหมนะครับ นะครับวันนี้ผมก็ดักที่แอ่งน้ำ ที่เก่า นะครับนี่ครับเขาลูกนี้ลูกใหญ่มาก นะครับโอเคครับผมไปลุ้นกันครับว่าจะหมานไหมนะครับ เมื่อวานนี้ก็หมานครับจัดไปสิบแต้มนะครับ วันนี้ก็เพิ่งมาครับ ไปดูกันว่าจะหมานไหม นะครับ นี่ครับมาเขาลูกนี้แล้วครับ ครับไปดูกันนะครับว่าจะหมานไหม ผม เคยได้นะครับสามกุกกับหลิวตันนะครับ เยอะมากนะครับที่ป่านี้ นะครับ นี่ครับเขาลูกนี้ครับเยอะมากครับผม โอเคครับไปลุ้นกันครับว่าจะหมานไหมครับผม เดี๋ยวประมาณเย็นๆนะครับเดี๋ยวมันก็จะมากินน้ำกัน นะครับเดี๋ยวผมก็จะลงเริ่มดัก ดักตอนมันมากินน้ำ นะครับไปลุ้นกันครับผม โอเคครับผมเรียบร้อยครับผม ไปลุ้นกันนะครับ ว่าจะเป็นนกอะไรครับผม ติดแล้วครับตัวหนึ่งครับ หมาแล้วครับหนึ่งแต้ม เรียบร้อย เรียบร้อยนี่ไงครับผม ครับผม ครับผมเรียบร้อยครับผมนี่ไงครับ มาแล้วครับหนึ่งแต้มครับผมโอ้ยโอ้ย โอ้ยลื่นครับผม โอ้ลื่นลื่น ลื่นหญ้าแห้งครับ โอ้เรียบร้อยครับผม โอ้ วันนี้ไม่ใช่ลูกนกครับผม ไม่ใช่ลูกนกครับ โอ้ดูหัวแล้วน่าจะเป็น โอ้โหดูหัวหัว เดี๋ยวนะครับเปิดผมดูก่อนอีกทีนึงนะครับดูลายก่อน ดูลายก่อนครับ โอ้โหดูลายสนับปีกครับผม สวยมากครับผม โอ้ดูหัวไม่สองกุกก็สามกุกครับผมหัวตัดครับ โอ้ดูคามครับผม โอ้ตัวนี้ครับอย่างนี้เดี๋ยวผมต้องขึ้นกรงครับผม โอ้ดูคามครับคามยันตูดเลยดูครับนี่ครับ โอ้โหสวยมากนกตัวนี้ครับ โอ้โหดูลายคอครับผม เพราะตัวนี้จะมีสามกุกคูอ่างด้วยนะครับอาจจะเป็นคูอ่าง สามกุกคูอ่างครับดูลายครับตัวนี้ โอ้ลายสวยมากครับผม ดูครับ โอ้ โอเคนะครับผมขออนุญาตแกะแกะนกก่อนนะครับผมจะได้รอเอาตัวใหม่ อีกรอบหนึ่งนะครับโอเคนะครับ มัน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  ได้แล้วครับ หนึ่งแต้ม มันมันครับ มาแล้วครับแต้มแรกครับผม เมื่อวานนี้จัดสิบตัวครับเมื่อวานนี้ กะว่าจะเอาขึ้นขึ้นขึ้นกรงหมดเลยครับเมื่อวานนี้สิบตัวได้ จะลุ้นกันครับว่าจะเป็นสามกุกหรือหลิวตัน โอเคครับผมโอ้โหตัวนี้ โอ้โหครับผมเนี่ย ดูก่อนตัวผู้ตัวเมียครับ โอ้ตะเกียบชิดครับผม ตัวผู้ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ โอ้โหน่าเป็นสามกุกไง โอ้ดูลาย แต่สอตาใหญ่ครับผม นี่ครับ นี่ครับ โอ้ดูลายครับผม สวยมาก สอตาใหญ่ครับผมน่าจะเป็นสามกุกหรือไม่ก็ หลิวตัน นะครับดูคามครับผม ดูคามยันก้นเลย ดูลายครับผมตัวนี้ โอ้สวยงามมากครับผมดูลายครับเนี่ย ชัดๆเลยครับโอ้โห สวยมากครับผม โอเคนะครับเพื่อนๆพี่ๆและอาจารย์ ที่รักทุกท่านนะครับ ถ้าเข้ามาชมแล้วนะครับถ้ากดติดตามจะขอบพระคุณมากเลยนะครับโอเคครับผมขอบคุณมากครับผม